คือช่วงมัธยมผมเป็นคนที่แบบอยู่กับการทำค่ายทำงาน จิตอาสางานสภานักเรียน ก็ทำมาเรื่อยๆแหละม.2 ม.3 ม.4 จนตอนเข้าม.5 เนี่ยมันแบบมันถูกตั้งคำถามมากขึ้นอะ จากคุณครูจากคนใกล้ตัวจากผู้ใหญ่ว่า ทำอะไรอยู่หรือว่าชอบอะไรจะทำอะไรกันแน่ทำไปแล้วได้อะไร มันก็มีคำถามทั้งที่ด้านดีแล้วก็ด้านลบนะ ที่ถามว่าทำอะไรอยู่เนี่ยเราก็เข้าใจว่าเขาพยายามจะสะกิดเราให้เราแบบโฟกัสหน่อย ทำอะไรสักอย่างนึงให้มันเป็นชิ้นเป็นอันหน่อยให้มันเห็นเป็นรูปเป็นร่างหรือบางคำถามที่มาตั้งคำถามว่าแบบทำไปแล้วได้อะไรอะไรเงี้ยที่มันแบบออกเชิงดูถูกเหยียดหยามมันก็เจอมานะ ถึงขั้นที่โดนแซะโดนว่าหรือว่าไม่เข้าใจกันอ่ะ มันก็เคยจนทำให้เคยเครียดแล้วประมาณช่วงม.5 ก็แบบมานั่งคิดว่าตกลงแล้วเราชอบอะไรหรือว่า เราอยากทำอะไรกันแน่ลองนั่งคิดนะนั่งคิดนั่งคิดแบบ ก็คิดไม่ออกสักทีอ่ะเพราะว่าเราไม่รู้จริงๆว่าเราชอบอะไรเราไม่รู้ได้กับอะไรนะเราโตมายังไงแต่เราไม่รู้จริงว่าเราอยากทำอะไรที่พอมันต้องคิดเป็นจริงเป็นจังอ่ะ มันทำให้ตอนนั้นทั้งเทอมอ่ะเหมือนแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยหยุดนิ่งอ่ะเหมือนถูกฟรีซไว้อ่ะเพราะว่าแบบ นึกไม่ออก พอพ้นช่วงนั้นไปเลยเลือกที่จะไม่ถามตัวเองละ ไม่ถามตัวเองว่าทำอะไรหรือว่าชอบอะไรแต่เลือกที่จะลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง เลือกจะทำสิ่งที่มันอยู่ด้านหน้าเราอยู่ใกล้ตัวเราให้ลงมือทำมีงานสภาให้ทำเราก็ทำอย่างเต็มที่มีงานวิดีโอเข้ามาเราก็ทำอย่างเต็มที่เท่าจะสุดความสามารถที่มีแล้วพลาดไหมโคตรพลาดนะเจอจุดที่มันพลาดเยอะมาก แต่ไอ้กระบวนการเหล่านี้เนี่ยแล้วก็การที่ นึกไม่ได้ก็เลือกที่จะไม่ได้นึกแล้วก็ลองทำบางสิ่งบางอย่างไปเนี่ย พอมันผ่านไปสักระยะเวลาหนึ่งเนี่ยผมก็เริ่มเห็นคำตอบที่มันชัดเจนว่าอ๋อโอเค เราชอบทำงานอาสานี่หว่าเราชอบทำงานเชิงค่าย ทำงานเชิงองค์กรแบบวางแผนประชุมนี่หว่า มันก็มีคำตอบหนึ่งแล้วที่มันเริ่มชื่นใจชอบทำวิดีโอด้วยเนี่ยตอนนี้ก็ถ่ายคลิปอยู่ ถามว่ามันชัดไหมผ่านมาสักพักนึงมันก็ไม่ชัดหรอกแต่สุดท้ายมันก็เริ่มมีคำตอบให้กับตัวเอง สิ่งที่มันพอถอดบทเรียนได้นะว่า เวลามันเกิดคำถามว่าชอบอะไรหรือต้องทำอะไรเนี่ยเกิดจากตัวเราเอง หรือเกิดจากคนรอบข้างเนี่ย แล้วถ้าเราให้คำตอบไม่ได้อะ ก็อย่ามัวแต่นั่งคิดจนเสียเวลาจนไม่ทำบางสิ่งเลย การลองออกไปทำอะไรบางอย่าง ซึ่งจริงไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่โตนะเป็นเรื่องใกล้ตัว การลองตั้งใจเรียน อาจจะสักวิชาหนึ่งที่สนใจ ลองทำสักทักษะที่เขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะทักษะภาษาทักษะการพูด อ่านหนังสือ เราอาจจะชอบเรื่องใกล้ๆตัวเหล่านี้ก็ได้มันจะเป็นคำตอบการได้ทำงานการไปออกไปเจอผู้คนทำงานค่ายสมัครเป็นน้องค่ายเป็นพี่ค่าย เราอาจจะค่อยๆเจอคำตอบที่เราชอบก็ได้ และถึงแม้ว่าตอนสิ่งที่เราลองทำไปลองผิดลองถูกอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราชอบ แต่อย่างน้อยมันก็จะเป็นทักษะที่มันติดตัวเรา เราจะเป็นคนที่ ทำงานบริหารองค์กรแต่เก่งด้านสื่อโคตรๆอ่ะ โคตรเฉพาะตัวเลย อาจจะเป็นคนที่ เป็นครูวิชาสังคมแต่เก่งภาษา จีนอะไรเงี้ย โอ้โหแบบ มันคือความเฉพาะตัวที่มันถูกสร้างขึ้นผ่านเวลาที่เราเรียนรู้ <sighs> นึกไปแล้วนั่นก็คงเป็นสิ่งที่อยากจะบอกกับน้องๆว่าเคปัจจุบันการแข่งขันมันเยอะแหละ มันมีอะไรที่มันแบบกระแสสังคมหรือว่าเทรนด์หรือว่า motivation หรือคลิปอะไรที่มันแบบพยายามบีบคั้นให้เราต้องรู้สึกเครียด ต้องรู้สึกว่ามันกดดันหรือแข่งกับใครในสังคมอีกตั้งมากมาย แต่ก็ calm down ใจเย็นๆแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไป อย่าหยุดนิ่ง แต่ก็อย่ากดดันตัวเองเกิน ทุกคนมี step มันมีจังหวะชีวิตของตัวเองที่ ผลลัพธ์มันอาจจะ เกิดขึ้นในวันใดวันหนึ่ง ว่าเนี่ยคือคำตอบของเรา แต่ว่าอย่างน้อยผมเชื่อนะว่าการไม่หยุดทำการอยู่กับอะไรเรื่อยๆเนี่ยมันอย่างน้อยเราได้ใช้เวลานั้นให้มันเกิดประโยชน์ให้ได้มากที่สุด แล้วก็หวังว่าพ่อแม่พี่น้องคุณครูก็จะเข้าใจน้องๆในยุคนี้พยายามอย่ากดดันเขามากนะครับผมเพราะคลิปนี้ผมก็ เข้าใจน้องๆทุกคนและเป็นกำลังใจให้ครับ